สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกในวัดนิลภัยจิต ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ ไขคดีดัง บายผู้กองก้อง เราจะนำพาทุกท่านติดตามกลยุทธ์การสืบสวนของตำรวจ เพื่อไขปริศนาของคดีที่เคยสะเทือนขวัญสังคม ให้ความจริงปรากฏอีกครั้ง แฟ้มคดีที่ผมจะเปิดในวันนี้ สร้างจากเค้าโครงของเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ เพื่อเป็นการเคารพต่อผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ผมจำเป็นต้องใช้นามแฝงสำหรับบุคคลและสถานที่บางแห่ง แต่ขอให้ทราบว่าทุกขั้นตอนการสืบสวนและความโหดเหี้ยมที่เกิดขึ้นนั้น เคยเป็นข่าวสะเทือนขวัญมาแล้วจริงๆ นี่คือเรื่องราวของคดีบทเรียนสุดท้าย
วันจันทร์ที่ สาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณ สิบนาฬิกา อากาศของเดือนตุลาคมยังคงร้อนระอุ เสียงวิทยุตำรวจในรถของผมดังขึ้น เป็นรหัสแจ้งเหตุพบวัตถุต้องสงสัยในพื้นที่สภ.บางพลี เป็นเรื่องที่เราได้ยินกันบ่อย แต่ครั้งนี้มีการย้ำถึงกลิ่นที่รุนแรงผิดปกติ สัญชาตญาณของผมบอกทันทีว่า นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ภาพที่ผมเห็นเมื่อไปถึง คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจท้องที่ยืนล้อมถุงกระสอบปุ๋ยเก่าๆใบหนึ่ง ที่ถูกทิ้งในพงหญ้าริมถนน ทุกคนมีสีหน้าที่ยากจะอธิบาย มันคือส่วนผสมของความเป็นมืออาชีพ กับความรู้สึกสะเทือนใจ และเมื่อทีมพิสูจน์หลักฐานเปิดถุงกระสอบออก เราก็พบเพียงท่อนลำตัวของมนุษย์ ไม่มีศีรษะ ไม่มีแขนขา ยังไม่ทันที่ผมจะสรุปสถานการณ์ในใจ วิทยุก็ดังขึ้นอีกครั้ง เวลา สิบสี่นาฬิกา ในวันเดียวกัน ผู้กองครับ เจออีกจุดแล้วครับ ที่คลองส่งน้ำเขตบางบ่อ ครั้งนี้เป็นถุงดำ และข้างในคือชิ้นส่วนศีรษะและแขนขาที่เหลือ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนศพเท่านั้น แต่มันคือการประกาศสงครามกับกระบวนการยุติธรรม ฆาตกรไม่ได้แค่ต้องการซ่อน แต่ต้องการจะเยาะเย้ยกระบวนการยุติธรรมด้วย วันที่ สี่ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ห้องชันสูตร บรรยากาศในห้องเย็นและเงียบ มีเพียงเสียงเครื่องมือของแพทย์นิติเวช ผมคุยกับหมอ เขาบอกผมว่า คนร้ายใจเย็นมากผู้กอง รอยตัดพวกนี้ แม้จะไม่ใช่ฝีมือแพทย์ แต่ก็ไม่ใช่การกระทำของคนเมาหรือตกใจกลัว มันมีการเล็ง มีการวางแผน จากการตรวจสอบอย่างละเอียด เราประมาณการได้ว่าผู้ตายเป็นชายชาวเอเชียตะวันออก อายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี สภาพร่างกายแข็งแรงดีก่อนเสียชีวิต ไม่มีร่องรอยของโรคประจำตัว และเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สอง สัปดาห์ วันที่ ห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สน.ทองหล่อ ในที่สุด จิ๊กซอว์ชิ้นแรกก็ปรากฏขึ้น เมื่อชายญี่ปุ่นคนหนึ่ง ชื่อเคนจิ นามสมมุติ เดินทางมาแจ้งความว่า เขาไม่สามารถติดต่อบิดาของเขาได้เลย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน บิดาของเขาคืออาจารย์ธนากะ นามสมมุติ ครูสอนภาษาญี่ปุ่นวัย ห้าสิบแปด ปี ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมานาน คุณเคนจิเล่าด้วยสีหน้าที่พยายามจะเข้มแข็ง แต่แววตาเต็มไปด้วยความกังวลว่า พ่อของเขาเป็นคนมีระเบียบวินัยมาก การขาดการติดต่อแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้น และเขาได้ให้ข้อมูลที่สำคัญที่สุดกับเรา พ่อของเขามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงไทยคนหนึ่ง ชื่อน้ำฝน นามสมมุติ และก่อนจะหายตัวไป พ่อของเขาบอกว่าจะไปหาผู้หญิงคนนี้ที่คอนโดของเธอ ระยะเวลาที่หายตัวไป ตรงกับระยะเวลาการเสียชีวิตที่เราประมาณการไว้พอดี ตอนนี้เราได้มีแต่ชิ้นส่วนนิรนามอีกต่อไป เรามีชื่อ เรามีใบหน้า และที่สำคัญ เรามีชื่อของผู้ต้องสงสัยคนแรก ภารกิจเร่งด่วนของเราเปลี่ยนไปทันที คือยืนยันตัวตนของชิ้นส่วนที่พบ ด้วยการตรวจ ดี เอ็น เอ กับคุณเคนจิ และย้อนรอยชีวิตของอาจารย์ธนกะ เพื่อหาคำตอบของคำถามที่สำคัญที่สุด ใครคือคนสุดท้ายที่อยู่กับเขา ก่อนที่บทเรียนชีวิตของเขาจะจบลง
เราได้ชื่อและใบหน้าของผู้ที่อาจเป็นเหยื่อ อาจารย์ทานากะ พร้อมกับเบาะแสสำคัญจากลูกชายของเขา ที่ชี้ไปที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อน้ำฝน วันที่ หก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สถาบันนิติเวชวิทยา การรอคอยที่บีบคั้นหัวใจสิ้นสุดลงในช่วงบ่าย เมื่อผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากชิ้นส่วนศพที่พบ ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของคุณเคนจิ ลูกชายอาจารย์ทานากะอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้คดีคนหายได้กลายเป็นคดีฆาตกรรมอย่างเป็นทางการเต็มรูปแบบแล้วครับ ชื่อของอาจารย์ทานากะถูกย้ายจากแฟ้มคนหายมาสู่แฟ้มคดีฆาตกรรมของผม
บ่ายวันเดียวกัน คอนโดมิเนียมย่านบางนา เมื่อได้ข้อมูลที่อยู่ของน้ำฝนจากลูกชายของผู้ตาย ผมและทีมจึงมุ่งหน้าไปยังคอนโดมิเนียมแห่งนั้นทันที แต่เมื่อเราไปถึง ห้องกลับถูกล็อกจากด้านใน เราเคาะประตู ไม่มีเสียงตอบรับ เพื่อนบ้านให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเรามาก เขาบอกว่าไม่เห็นเจ้าของห้องมาหลายวันแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือ เมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อน เขาได้ยินเสียงดังโครมครามเหมือนคนทะเลาะกันอย่างรุนแรง และมีเสียงผู้ชายร้องด้วยความเจ็บปวด ดังมาจากห้องนั้น แต่เสียงก็เงียบไปอย่างรวดเร็ว เขาจึงไม่ได้คิดอะไร วันที่ เจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่กองบังคับการสืบสวน เมื่อยังไม่สามารถเข้าห้องได้ เราจึงเปลี่ยนมาไล่ล่าร่องรอยทางดิจิทัล ผมสั่งให้ทีมตรวจสอบประวัติทางการเงินทั้งหมดของอาจารย์ธนากะ และเราก็พบกับขุมทรัพย์ชิ้นสำคัญ หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ซึ่งเป็นวันที่เขาหายตัวไป บัตร เอ ที เอ็ม ของเขายังคงถูกใช้งานอย่างต่อเนื่อง มีการกดเงินสดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม หลายครั้ง ครั้งละ สองหมื่น บาท ซึ่งเป็นวงเงินสูงสุดต่อครั้ง ในหลายพื้นที่ของกรุงเทพและสมุทรปราการ นี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของฆาตกร เขาไม่เพียงแต่ทิ้งร่องรอยของศพ แต่ยังทิ้งร่องรอยทางการเงินไว้ให้เราตามอีกด้วย เรานำภาพจากกล้องวงจรปิดของตู้ เอ ที เอ็ม ทุกตู้ที่คนร้ายไปกดเงินมาตรวจสอบ ภาพที่ปรากฏคือผู้หญิงคนหนึ่ง สวมหมวกและแว่นตาดำเพื่ออำพรางใบหน้า แต่รูปร่างและลักษณะของเธอ ตรงกับน้ำฝน แฟนสาวของอาจารย์ธนากะอย่างไม่ต้องสงสัย และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ในกล้องวงจรปิดบางมุม เราเห็นว่าเธอไม่ได้มาคนเดียว มีผู้ชายคนหนึ่งยืนคุมเชิงอยู่ไม่ไกล เขาคือเก่ง นามสมมุติ ชายหนุ่มอาชีพขับรถแท็กซี่ และจากการสืบประวัติอย่างรวดเร็ว เราพบว่าเขาคือแฟนหนุ่มอีกคนของน้ำฝน ตอนนี้หลักฐานทุกชิ้นได้ต่อกันเป็นภาพที่น่ากลัว ความสัมพันธ์ซ้อน แรงจูงใจเรื่องเงิน และการร่วมมือกันของคนสองคน หลักฐานทั้งหมดนี้เพียงพอแล้วที่เราจะขออนุมัติหมายค้นจากศาลเพื่อเข้าไปในห้องเช่าห้องนั้น สถานที่ซึ่งเราเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบของทุกสิ่ง
เย็นวันที่ เจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลักฐานที่เรามีทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตู้ เอ ที เอ็ม และคำให้การของเพื่อนบ้าน มันมากพอที่จะทำให้ศาลอนุมัติหมายค้นห้องพักของน้ำฝนได้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ผมนำทีมพิสูจน์หลักฐานและทีมสืบสวนกลับไปที่คอนโดมิเนียมย่านบางนาอีกครั้ง คราวนี้เราไม่ได้ไปเพื่อพูดคุย เราไปเพื่อค้นหาความจริง เมื่อไม่มีเสียงตอบรับจากในห้อง เราจึงใช้ช่างทำกุญแจผู้ชำนาญเปิดประตูเข้าไป ภาพแรกที่เห็นคือห้องที่ดูว่างเปล่า ไม่ใช่แค่ไม่มีคน แต่ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวส่วนใหญ่ถูกเก็บออกไปแล้ว เหลือเพียงเฟอร์นิเจอร์ built-in ไม่กี่ชิ้น กลิ่นอับชื้นลอยมาประทะจมูก มันคือห้องที่กำลังจะถูกทิ้งร้าง เป้าหมายหลักของเราคือห้องน้ำ และมันก็ไม่ทำให้เราผิดหวัง แม้ห้องน้ำจะถูกขัดล้างอย่างดีจนดูเหมือนใหม่ แต่กลิ่นของน้ำยาล้างห้องน้ำชนิดรุนแรง ยังคงอบอวลอยู่ ผมให้สัญญาณ ไฟในห้องถูกปิดลงจนมืดสนิท และแล้วแสงสีฟ้าของลูมินอลก็ถูกฉีดพ่นเข้าไป ทันใดนั้น ห้องน้ำที่ดูธรรมดาก็ได้เผยร่างที่แท้จริงของมันออกมา แสงสีฟ้าเรืองรองสว่างวาบขึ้นมาแทบจะทุกอณู โดยเฉพาะบนพื้น ผนังรอบๆชักโครก และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ภายในท่อระบายน้ำที่มีคราบเลือดเกาะอยู่หนาแน่น มันคือภาพวาดของความโหดเหี้ยม ที่ยืนยันว่าที่นี่คือสถานที่ที่อาจารย์ธนกะถูกฆ่าและชำละ ตอนนี้เรามีสถานที่เกิดเหตุที่ชัดเจนแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไป คือการตามล่าตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน น้ำฝนและเก่ง วันที่ แปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่กองบังคับการสืบสวน เราเริ่มจากการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ของทั้งคู่ พบว่าโทรศัพท์ของน้ำฝนถูกปิดเครื่องไปแล้วตั้งแต่สองวันก่อน แต่โทรศัพท์ของนายเก่ง ยังคงมีการใช้งานอยู่ และตำแหน่งล่าสุดของเขาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา อยู่ที่จังหวัดสระแก้ว บริเวณชายแดนรอยต่อกับประเทศกัมพูชา พวกเขาพยายามจะหนี หนีออกนอกประเทศ เวลาของเราเหลือน้อยลงทุกที ผมประสานงานกับตำรวจตรวจเข้าเมือง และตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ทันที พร้อมกับส่งทีมสืบสวนที่เก่งที่สุดของผม มุ่งหน้าสู่จังหวัดสระแก้ว หลังจากที่เราพบร่องรอยคราบเลือด และยืนยันได้ว่าห้องพักของน้ำฝนคือสถานที่เกิดเหตุ การตามล่าตัวผู้ต้องหาทั้งสอง น้ำฝนและเก่งก็เริ่มต้นขึ้นทันที ค่ำวันที่ แปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จังหวัดสระแก้ว ทีมสืบสวนที่ดีที่สุดของผมเดินทางถึงสระแก้ว เราตั้งวอรูมเฉพาะกิจ ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดและตำรวจตระเวนชายแดน เป้าหมายของเราชัดเจน คือปิดตายทุกช่องทางธรรมชาติ ที่คนร้ายอาจใช้หลบหนีข้ามชายแดนไปยังประเทศกัมพูชา แต่คนร้ายก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่าเรากำลังตามรอยพวกเขาอยู่ ไม่นานหลังจากที่เราไปถึง สัญญาณโทรศัพท์ของนายเก่งก็ดับบวบลง เขาปิดเครื่องหรืออาจจะทำลายมันทิ้งไปแล้ว ตอนนี้เราเหมือนคนตาบอด การไล่ล่าทางดิจิทัลสิ้นสุดลง เหลือเพียงการทำงานภาคสนามแบบดั้งเดิมเท่านั้น
กลางดึกคืนเดียวกัน เรามีเบาะแสเดียวที่เหลืออยู่ คือรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองของนายเก่ง ผมสั่งให้กระจายกำลังพร้อมรูปถ่ายของคนร้ายทั้งสองคน และรถแท็กซี่ ไปสอบถามตามโรงแรม รีสอร์ท และร้านค้าในพื้นที่ชายแดนอำเภอคลองหาด มันเป็นการทำงานแข่งกับความมืดและความเงียบ เวลาผ่านไปเกือบทั้งคืน จนกระทั่งเช้ามืดของวันที่ เก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ความพยายามของเราก็เป็นผล เราได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านค้าเล็กๆ แห่งหนึ่งในหมู่บ้านติดชายแดน เขาจำใบหน้าของน้ำฝนและเก่งได้แม่นยำ เขาบอกว่าทั้งสองคนมาจอดรถแท็กซี่ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและน้ำดื่มเมื่อช่วงหัวค่ำ และที่สำคัญ พวกเขาถามทางไปยังช่องทางข้ามแดนที่ชาวบ้านใช้กัน เบาะแสนี้ทำให้เราบีบวงล้อมให้แคบลงได้มหาศาล ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เราพบรถแท็กซี่ของนายเก่ง ถูกจอดทิ้งไว้ในป่ามันสำปะหลังข้างทาง ห่างจากชายแดนไม่ถึง สอง กิโลเมตร พวกเขาทิ้งรถเพื่อเดินทางต่อ ทีมของเราและตชดค่อยๆ เคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่ป่า ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้ บรรยากาศเงียบและตึงเครียด และในที่สุดเราก็พบพวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมร้างเก่าๆกลางป่า พวกเขากำลังรอเวลาให้ฟ้ามืดสนิทเพื่อที่จะข้ามแดน การจับกุมฆาตกรทั้งสองคน และการนำพวกเขากลับมารับโทษตามกฎหมายคือภารกิจต่อไป แต่ในห้องสอบสวน ใครกันแน่ที่จะเป็นคนสารภาพ และใครคือคนบงการที่แท้จริงระหว่างคนทั้งสอง
เช้าวันที่ เก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชายแดนจังหวัดสระแก้ว เมื่อรู้ว่าถูกล้อมไว้ทุกเส้นทาง น้ำฝนและเก่งก็ยอมมอบตัวแต่โดยดี สีหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง การหลบหนีของพวกเขาจบแล้ว เราควบคุมตัวทั้งสองคนกลับมายังกองบังคับการสืบสวนที่กรุงเทพทันที ตลอดการเดินทางหลายชั่วโมง ทั้งคู่ต่างนิ่งเงียบ ไม่พูดคุยกัน ราวกับคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน วันที่ สิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กองบังคับการสืบสวน ตามหลักการแล้ว เราต้องแยกผู้ต้องหาทั้งสองคนสอบสวน เพื่อหาจุดอ่อนและความไม่ตรงกันของคำให้การ ทีมสืบสวนชุดหนึ่งรับผิดชอบนายเก่ง ส่วนตัวผมรับผิดชอบน้ำฝน เธอใจแข็งและฉลาด ในตอนแรก เธอยอมรับแค่เรื่องการกดเงินจากบัตร เอ ที เอ็ม ของอาจารย์ธนากะ เธอบอกว่าอาจารย์เป็นคนให้รหัสเธอเองด้วยความเสน่หา และเธอไม่รู้จริงๆว่าเขาหายไปไหน เธอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเรื่องฆาตกรรมด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย
ในขณะเดียวกันที่ห้องสอบสวนอีกห้องหนึ่ง ทีมของผมได้ใช้หลักฐานทั้งหมดกดดันนายเก่งอย่างหนัก ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่เห็นเขายืนคุมเชิงอยู่ ข้อมูลการใช้โทรศัพท์ที่ติดต่อกับน้ำฝนอย่างต่อเนื่อง และหลักฐานคราบเลือดจากห้องพักของน้ำฝน นายเก่งเป็นคนขับรถ เป็นผู้ร่วมสมรู้คิด แต่เขาไม่ใช่คนวางแผน และเมื่อเขาได้รู้ว่าโทษที่เขาอาจจะได้คือประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต และตระหนักว่าน้ำฝนกำลังจะโยงความผิดทั้งหมดมาให้เขา เวลา สิบหกนาฬิกาของวันเดียวกัน นายเก่งยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา เขาเล่าว่าน้ำฝนเป็นคนวางแผนทั้งหมด เธอต้องการเงินและทรัพย์สินของอาจารย์ธนากะ ในคืนเกิดเหตุ คืน ยี่สิบเอ็ด กันยายน เธอได้มีปากเสียงกับอาจารย์ในห้องพักอย่างรุนแรง และเป็นคนลงมือฆ่าอาจารย์ในห้องน้ำด้วยตัวเอง จากนั้นเธอได้โทรศัพท์เรียกเขามาที่ห้อง เพื่อช่วยกันทำลายหลักฐาน นายเก่งสารภาพว่าเขาเป็นคนช่วยน้ำฝนชำแหละศพ และใช้รถแท็กซี่ของเขาในการขนย้ายชิ้นส่วนศพไปทิ้งตามที่ต่างๆในจังหวัดสมุทรปราการเพื่ออำพรางคดี แต่น้ำฝนยังคงปากแข็งปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
มันคือช่วงเวลาที่ความจริงทั้งหมดต้องถูกเปิดเผย ไม่ว่าผู้ต้องหาจะยอมรับมันหรือไม่ก็ตาม ค่ำวันที่ สิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้องสอบสวน หลังจากที่นายเก่งให้การสารภาพ ผมได้กลับเข้าไปในห้องสอบสวนของน้ำฝนอีกครั้ง เธอมองผมด้วยสายตาที่ท้าทาย ยังคงเชื่อว่าไม่มีหลักฐานโดยตรงที่จะมัดตัวเธอได้ เธอไม่รู้ว่าเกมได้เปลี่ยนไปแล้ว ผมไม่ได้พูดอะไร แต่ผมให้เจ้าหน้าที่เปิดวิดีโอบันทึกคำให้การของนายเก่ง บนจอทีวีในห้องสอบสวน ภาพของนายเก่งที่กำลังสารภาพทุกอย่าง ตั้งแต่การฆาตกรรม การชำแหละศพ ไปจนถึงการนำชิ้นส่วนไปทิ้ง ปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอ วินาทีแรกที่เห็นภาพ สีหน้าของน้ำฝนยังคงเรียบเฉย แต่เมื่อเธอได้ยินเสียงของเก่ง เล่าได้ถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้นในห้องน้ำ เล่าว่าเธอเป็นคนลงมือ ใบหน้าที่เคยนิ่งสงบของเธอก็เริ่มบิดเบี้ยว ความเย็นชาในแววตาถูกแทนที่ด้วยความโกรธ และความตื่นตระหนก เธอรู้แล้วว่าเธอแพ้แล้ว
เธอเริ่มกรีดร้อง ไม่ได้กรีดร้องด้วยความเสียใจ แต่ด้วยความโกรธที่ถูกหักหลัง เธอทุบโต๊ะและด่าทอในเก่งผ่านจอภาพ และนั่นคือคำสารภาพในรูปแบบของมันเอง เธอไม่ได้ยอมรับว่าฆ่า แต่เธอโกรธที่ผู้สมรู้ของเธอ สารภาพออกมา การแสดงละครฉากสุดท้ายของเธอได้ปิดม่านลงแล้ว แม้ว่าน้ำฝนจะไม่ได้รับสารภาพออกมาตรงๆ แต่คำให้การของนายเก่ง ประกอบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ และพยานแวดล้อมทั้งหมด ก็แน่นหนาพอที่จะทำให้ศาลพิพากษาลงโทษผู้ต้องหาทั้งสองคน ในข้อหา ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ปิดฉากคดีฆาตกรรมที่สะเทือนขวัญลงอย่างสมบูรณ์
กลับมาพบกับผม ร้อยตำรวจเอกเนวัตได้ใหม่ ใน อี พี หน้า มาดูกันว่า แฟ้มคดีฉบับต่อไป จะทิ้งปริศนาและบทเรียนอะไรไว้ให้เราอีกสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ